เอา
ทะเลทรายซาฮารา
เดี๋ยวจะพูดแทนแอดมินเพจสมถุยนะคะหมอฟ้าตอนนี้ ไม่สามารถพูดได้ ก็คือว่า
มันต้องมีคนกล้าสิ
<laughs> สำหรับแฟนเพจสมถุยนะคะแอดมินนะคะหมอฟ้าน่ะเขา F ไว้เขาออเดอร์ไว้20ใบ เงื่อนไขนะคะสำหรับแฟนเพจที่จะได้รับกระเป๋าใบนี้ก็คือ แชร์เพจครบ 10,000 ครั้ง
ได้หนึ่งใบ
ใช่จะได้กระเป๋า1ใบแชร์ให้ครบ
เพจแค่
10,000 ครั้งค่ะ
20 ใบเท่านั้น
ใช่20คนแรกเท่านั้นที่แชร์ครบ 10,000 ไลค์แชร์ครบ 10,000 แชร์
200,000ละ
จะได้กระเป๋าไป
200,000แชร์
นะคะ
ทิ้งระเบิดแล้วกูไปนอนดีกว่า
โอเค
สาธุครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นผมก็ พระอาจารย์ขออนุญาตกลับเลยนะครับ
ไปเขานอน